แห่อนุโมทนาบุญพระเอกรุ่นใหญ่ลาสิกขาแล้ว อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสมานานร่วมสองเดือนในที่สุดนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ จอห์นนี่แอมโฟเน่ ก็ได้กราบลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจอห์นนี่ได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า หกสิบเอ็ด วันใต้ร่มพุทธศาสนาโดยเมตตาขององค์อุปัชฌาย์สมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารต้องสิ้นสุดลงด้วยหน้าที่การงานทางโลกจึงได้ลาสิกขาแล้วข้าพเจ้าประกาศว่าบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสผู้ที่ไม่ใช่นักบวชแล้วขอน้อมกราบรำลึกถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนให้ข้าวให้น้ำข้าวของเครื่องอาศัยต่างๆในกิจกุศลครั้งนี้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง